กนอนี่นี <S <s ่ว่ามันลงมานอนน้ำอีกบ่มีสายปูมีสาปูนอนใกล้ฟัวว่านองหลอยนุ่มบ่ท่นอนใกล้ฟัวว่านองหล่อยว่ะชินฮอปผัวแหงบ่ฮะนึ่งนอนหล่อยสีมานอนใกล้ัวแมนวอยกงแมนชิมฮอปชินอัวเลย ว้ยผมมีแฟเอาพูเอ้เจ้าดอสวัสดีและสบ,บายดีสบ,บายดีพ่บบอแม่พี่น้องเอฟซีทีหักแพงบ,บาหวานเอฟซีฟังลาฟังไทยและก็ะต่างประเทศพี่น้องเนาะมาะพบพ่อกับช่องหมอจอยซาแนเอลอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเ้นเก่าเซนเคย วันนี้กับบ่าวเฉยกับมากับสายพนคือเก่าพี่น้องเลยเนาะกลับมาหาทางน้องลอยพันหรือว่าไอ้เก่งพิ่นมาพี่น้องเลยเนาะืันนี้กับอยู่ที่เฮือนชานบ้านแป้นของพนเป็นที่เรียบร้อยกับผักพี่น้องก็ได้กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจในเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะทางช่องบ่าวเฉยแชนเนลไม่นเป็นกำลังใจให้ในเนาะพ่อมาืัอนี้กับมากับสายพนจะได้กับไปพบพ่อกับทางน้องๆลอยพันเลยพี่น้องเลยเนาะจงได้กัเป็น เพ่อเป็นกำลังใจให้คือเจ้าปไปเก้าไปเบิ่งไปชมนํากันเลยเฮ้ยคือเบอร์ตรงนะพ้นแล้วเงินชาลแมนแฟนคนเป็นอนือใดเงินสิลบุญมบ่โอ้ยไป มันกพี่น้องเนั่งดูแกุนี่มานั่งเ่คือเสียแทะอ่าเนไม่ก็อยากไปักแบบนี้เนาะสบายดีครัเกงเอาไปทได้หละกระสอบนึเอาทหมเออเอาไปขายไปขายที่สบายดีสบายดีูนังติดไหมเนี่

บาดเจ็บาบใม่ดาบเซาเลยมันมาดังไฟเลยเนาะมันมันกระลุกอยู่ยก่อลุกอยู่ลุกอยู่อนะ๋อโนยาตื่นเพราเนาะมันมนียังอยู่ในบอ้อนน้ำตกเอาดิวะเอากินเอาวันนี้ยังกินน,น,น,น้ำอ่ะนี้่ฮะกินน้ำละเมื่อคืนน้ำตกอันนี้เมื่อวานนี้ก็กินลูกหัวกันลูกหางแดงเข้าไหมิปกล้องิีิปกล้องีอยู่นู่นกินอะไรก่อนกินอ่ะ ลูกหัวอันหางแดงลูกหัวดยังม่นี่บละหัวสุดอิจฉมาเป็นลูหัวงานกับแจัคทา้งลูกข้ากับจักจักทังลูกทังคอยทางนี่ไปหานะรอมไปสอนเมื่อวานนี่ไสเจ้านะดูลูกก็เจ็บท้องคอคืนนี้ขี้เฮียไปนำลูคนใดโอ้หคใหญ่กันแล้ว ก็จิบทองคือว่าอ,อ,อยากกินข้าวบ่คือว่าจิบทองยามันล่ะจิบทองหาอยากกินข้าวเอาจากว่าเบือ่บอหน,นุ่มก็จะบมุนหมอนใช่ไหมอ้าวบญมีเป็นอยังบุญมีแ่บุญมี่เล <Yeah. S 1> ยยอะด,ด่เฮ้ยบนนีเป็นอยัางให้ตีกันกับนมบอให้กันบ่ เลียงนองเลยงน่องว่าสิเลี้ยงนองเลียงนองอ่ะสบายดีเพื่อนสบายดีเนยไม่สบายดีสบายดีไผ่ไพ่จำได้หรือเปล่าบได้มาจากเมืองล้วนี่โทรหาไผ่เมื่อเช้าโทรหาเจ้าอะลรเช้าเมืองเปลไปโทรหาเจ้าือวแบบเจ้าอสองมือ เบาใจบ่น่อายเบาใจบ่เหนือเหรอแม่นว่ารัง่อยก็แม e bon> ่นแล้วไปบหน้าตาคือยังตู่อยู่เป็นเนี่ยไงนี่อันหนามาตี้เหอเป็นอะไรนั่นน่ะอ่าลุงในแต่บ้านนี่หน้าตาพันหน้าตาเป็นเนี่ยไรนาตาจักยังเบิงคือเก่าเัว ยังบิงึงเอาห่งะนะเบงิบบบมากระเซาแล้วอันนี้นะน้าตาฝนบิงกันบอกระซำกาวแล้วปนะ <c oughs> ่ว่มันบวมันบวมบ่วันตามานะแ่บอม,บอมบนซำก่าเมีตอตวนี้นี <c oughs> น่นี่นนตวนี้จะซือชันนะตวนี้บมันเพ <c oughs> <อ>่ง มาข้างในอะเนี่ยเด็กนอนบ่นอนอยู่เมื่อนั้นไอ้เก่งไปใช้เมือนอันน่ะไอพุ่นไปถ่ายแล้วไปอ้าวน้าอ่ะพุ่นเลยเอ้าคือคอยไปตามเลยคือมาเห็นพูดพุ่นหัวอยู่หน้าพาเสริมหัวพอพับมึงนะโอ้หัวใหญ่ลูกเจ้าว่ะเจ้าตายแล้วหรอว่ะ เอะไรคอยไปตามห้องพุ่นหัวหินห้องเงือกเมื่อมาไปทงานนันบุญอีกบ่เมื่อน่ะบ่เนาะมาเลยมาเลยไปเลยพี่คานจะไปหรือเชราโทรบอกเขาลราบอกไปได้จะอะไรเหรอทำงานนั่งทำงานพี่งานทำงานพี่ไปเอาเออมีอยไปเลี้ยงควายได้หรือจะไปเลิ้นน้ำไปมีหัวจะบอกดย ơn chắc, ơi, ừng à ừ, ừ, chưa mất à, bang, chưa bang Nhìn bang, no, một tóc mấy miệng mình nha bó bay chu mong nha bóp bay nha chu mong mong xuân phục chào mừng chuột mọi người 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 chuột mọi Bò chuột

เนาเด้อเนนยเามายอออสามาปูหนังคือมาว่าไปขายดิมาปูไปเด้อเนามาปููงกเจ้ากับูพื้นนั่นฟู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 ฟัฟูฟูฟูะ อเอาเงียง,งเงยอะไรเสืออ้า้าปะไปไปไใช้บมกินหมอขนมนี่ <c oughs> อยากบม้ไปน้ำป,าปลาไปแล้วไปปลาเ่าไปตามหาอีกเน้ <c oughs> ไปหัจักก่อนิดนอนลัเน่ย <c oughs> นอย <c oughs>

อืมขน้อยนี่ซิบปไปว่ะปรเฟสเนี่ยหึนจับอีสังกะหึนเห็นอนั้นอืมคืนลูกดิคืนมาได้นอนเอ้าตานเตียเอาลูกอ๋อลูกมาได้นอนบ่กินน้ำห้อนเราว่าผิดกรรมมะเม้นเขาว่าเบื่อนะ ดูห่วงหางแดงหัเขาบม่เคยกินทั้งผ่อทั้งลูกทั้งเมียก็เถกห่วหางแดงแห่วยงหางแดงห่วงางมจัห่วหกีตะปะวแม่กันข้ามัแม่นกตปมันใหญ่หัวห่เล้งตัวกน้อยไงตัวเล็เลืยง่องเลี้งเอันนี้มันหางมันแดงใหญ่ก็ยังหางแดง่วลาตมิดเคยกินหันบ่วงนึงคมคม นี่จะหดตายกันเบิดนนาะเนาะเขาวมได้กินกันได้นี่ยมาหันมาบอกเห็น้องลอยอกเนอนเขาลอยอยู่หมอแมี่แล้วเกิดเรื่องกับน้องลอยอีกแล้วกินไปโลโเลยๆะไเขาเลยเอาม่ตองหัวอันนี้่าลูกอึบมหมอแม่นะนแห่างมันแดงตูมันซีไสย์ยังไงน้อยนึง่อนเขียนน้อยว่ะเออคือคือเียนเขนนอยกันแหละใส่อนมา ตามอันเขาไปดุดอเลยตามอันหนองตามหัวตามห้องฮะโดนอผู Não, ้ใหญ่เหรอวะเด้อห้างแดงฮะอ่ะอันเกิดเรื่องไหมบางร้อยมางร้อยเรื่องเรื่องเอาได้ยินว่าผู้ชื่อ่าจิบเถาะเนอะเหรอมันจะตั้งอะไรกันกันอ๋อกันเะไรเปล่า ไอ้สิเมื่อพูดอีกวะง่ายเมื่ออันากลา,างของโอ้ยไปได้ไปแล้วทางมันยังทางมันแปลยไปบ่ <c oughs> ได้เนาะลอดหนังกฟอนเวิร์มไอ้บ่ได้เนาะยอมไอ้มันเคนชอาตกหยุดตกวะขอถามเลในใจเชียงยนต์ตเมื่อคืนนี้ฮะเชียงยนต์เมื่อคืนนี้อยู่ใช่เชียงยนต์อยู่ใช่ เงประมาณแบบเก้าโมงนี่กับสิบโมงกันวะยางิงมันเชียนนบ่เล้ยมันะุบมันบบังยู่ข่าวินมันสิดยนมันมายังเช้กลางคืนนะแต่ก็มันขึ้นมานกิ่กอบให้ักงั้นมันเราไปอยักแล้วบ่บด้ยินเนนาะมันคนละอันกัน มันมาจากคันนะคันเียอืนอันยู่อันนี้ก็เขาระเบิดเนาะนี่ไสอุบลนี่อืไหลอยู่ปักซีก็ระเบิดคือกันเห็นเห็นบ่ข่าวเขาลบกันน่ะเห็นงาพี่น้องงไทยน่ะเห็นกับเมนน่ะเห็นอยู่จังวผู้ัผู้ใหญ่เพิ่นก็เออต้น ทัอตอนโตกัเแมนคจะคุดาตามสุยเรือทั้งนังร้อยเนี่ยไปสอยบ้านเพิ่นกมีเอกนเกิดสงครามนี่ว่าอุทกภัยก็เมนเราสงครามนี่มันแบบว่าสงครามามโลกครั้งที่าสงครามนี่คือแบบมันจูนเสียั้งมันแบบว่ามันรุนแรงสุดเลยนะเราสงครามเนี่เนี่ยเนียนกันเยอะเลยโอ้ยเิดห้ เออลมหายตายจากกันเรียวว่าเดี๋ยกว่าเดียวว่าบอจอดปริดมาและได้ยินว่าอันอันนซื้อนั้นเรียกว่าทั่วประเทศบ่ะนันซื้อเขาให้ในประเทศลาวเขานี่กคือว่าอันให้เตรียมตัวว่าให้ระวังระวังเออย่งนต์ปืนใหญ่บอเดี๋ยวลูกปืนมันบอกมาดอกแกวเขานะมันอาเิตย์กอดให้อาแล้วต็อเว็รไซายแดนเที่วติจกรรมินหนึ่ง แบบว่าแถวใต้ยขอเนาะเ่ากับการทลงมาเลยดิ่สิบลูกเป็นอะไจำปะซักรัตร่อมสามสามลูกแต่สวรรค์อาเขตเท่านี้บ่มีดอกปลอดภัยมันอยู่กลางเน่มันเขตกลางยานนะเขาเราลองมาเกิดมุกว่อยู่บนมุกทหารไหนก็เหลือลูกไอเกินไอเกิงอูจจักอีได้มาเป็นกำลังแรงใจเนาะให้ น้องฟังได้แมนในฝันชิงสู้สู้แล้วก็ขอให้กลับมาอยู่ในความสงบคือเต่าพี่น้องไลยว่ายว่าสารน้อให้ผ่านพ้นวิกฤตแมนแมนแมนมันผ่านเความบ่มีให้มันเกิดเนาะแต่ดูเมื่อมันเกิดมาแล้วก็ทักษิเห็นในไดแหละพี่น้องเวยแต่สู้ๆแล้วก็เป็นกำลังใจให้เนาะนเป็นพี่น้องให้ดีๆแหละที่เขาตายนะคนบอดีนะบ่ตายจะเถื่อนนะตายพวกถึงบอดีเงินไม่เกิดโดน มีแต่เกิดเหตุการณ์แบบนี้มีแต่คนดีๆท้งนั้นเให้กำลังใจพี่ <ตา S 2> น้องฝั่ง,งไทยผู้เท่าเล็กน้อยคือทหารนี่เขากระทำตามน,นาทีของเขาสงสารลูกเมียพอแมเ่เอาไปแล้วนายเก่งสิไ้ไปทหารแล้วบาทลาน้องลอยนี่บ่เนาะมาไฟดอกเนาะเอาจะเป็นทหารเนเาะต้องลาเมยได้บานเนี่ แต่ว่ารวบรวมพลได้อืะน้องลอยชิวๆในไหนบ้านหนิไปประจำการนะไอ้กึ่งตามตะเข็บชายแดนูปลายปืนอยู่แล้วที่ไปเมียได้บ่บ้านหนิไปเมื่อไปเบิดโอ้ยเยี่ยไปบ่ได้แล้วนั่งลอยชิ่ยให้ผัวไปอยู่บ่ไปบ่ไปลุ่มหาือ่งเราบ่บ่ มันเป็นห่วงผูอันไอบ้าอันก็ต้องลอย<า> <laughs> นี่ยินงอันเบิ่งในข้าวฮันปั้นตัวมันบ่บ่ปั้นตัวเมืเช้า,า,านี่กระยิ่งเช้านี่กระนะจะเบิบ่งยี่ใส<ช>่โทรศัพท์มันอีแดงนี้เออข้าให้เบ,บิ่งบ่เราเยีย่ยในที่ตามข้าวเวิ่น

บอกว่ายังไรเด้อพี่น้องเด้อสุดๆเนาะการพูีคิดไปเร็วๆเราสาเทวดาผู้ปครองทุกคนยังไรเป็นยังคือบิดชิบิดขู่ยยยังมึนอยู่บ่านน้องลอยถึงนั่นตาแต่สองคำวันนี้บอกว่าคำหนึ่งมันนี้ลบอกมเสียหายเรื่องออกกําลังกายเนี่ย กินบ่อไปไหนกินบ่อเพื่อนี้เกินบอกเบอร์นอตุกเขากินอะไรเขากินน้ำพลนี่อันนี้ไ้ลูก็มีอ่คือาว่าจางๆยุ่อดอ่าทุกคนคือนำนำยุลุปจางๆนำยุลุปจืดๆนะกเคยกินแต่นำธรรมศาสตร์เห็ยมัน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 อร่อยเป็นยังเกาะหอกนอน หรือว่าเมื่อยหรืออยากไปหาหมออีกบอ่อไปบ่ไปหาหมอ,อ,อมไปบ้าจะให้มอแทงเข็มให้ไปบ่เป็นี่ไดเนี่ยนี่นะไปบ่อินนี่ก็ลูกกินเข่าลูกกินเข่าแล้วก็ยุยยอดกับลูกนี่เป็นเนี่ยได้เนี่ยนี่นคือซึมเชริมซึมนชมื้อที่นบ่

ือเมื่อวานนี่คือว่าไปผุนไทยไปผุนเมื่อวานไปไทยไซจ้าเห็นอะไเจ้าเห็นผู้ใดเห็นกีรติจักรไปผู้ใดเนะไปฮันโมแมนกับอาอัจฉริวรรฮันโมแม่นั่นบ่าวอย่างกับบ่าวมดไปขึ้นเดือดฝนนี่ตี่เขาใส่อันาเสื้อกันผนหมดผูจื่อที่เขาใส่กันนอกมีเขาตียกมือชื่อบีบแก่เขายกมือไปเลย โอ้คอนโดมีพากันไปทางไหนบ่เขาขึ้นไปพุ่นแล้วจักไปทางไหนแล้วชื่ออะไรบอกไปเป็นไทยจักเขาใส่มีดเสื้อกันฝนทังเจ้าพ่อเด้ยวกานูุซอนก็มีคอนโดงี้มีพากันไปขาไปเลยสิโดยนางลอยคอหม้อหวานบ่อในไหนโทรตามอยู่อายเขา นกข้อไงเลยโทษตามมือเช่าอะ่รเงี้ยโทษตามพอแห้งเลยต้องหาบมลาว่าเช้านี่มันบ่มาจะสามมื้อเลยพอแห้งเลยนั่งเอยคิดหอดเนาะอันนี่ดิคิดหอดไผ่นี่เนาะมันกระมันมันตกดูดูในไม้นี่มันจิพุ่นอนเนี่ยเนตกแห้งๆนี่ประหยัคมาก อันนี้บ่ได้แห้งเนาะไม่มันดอกมันพุ่นไ่หมดเลยใยุตแต่ว่าไม้มันแก่นปแล้วมันจะมันนันพุ่นนัอโดคือว่าเอากซารมันอันหอมว่าแห้งมันลืมมันคือมันลืมน่ะขู่กนต้นตรงไหมักลืมเฮ้ยใจก็จะเป็นอะไรกับภายอันหนึ่งที่จะใส่ยาวางไว้ทางไหนก็ให้ยังาจะว่าลืมแต่ไม่ได้คิดอีกเช่น เวลาตายาหันตาจักใส่ยุยาปะเลยมันคิดไปคิดมาลืมพอนไม่เอจักอะไรนายกิตใส่ชากเมืวานนี่กมือต <qua> uh ีหามันเอาไว้ม hmm. ันเอาไว้มันวิดมือลูกเนมันเอาไปเล่นไปยังผู้อไว้อรีกอ่อนเจงนีม่จะทาตรงนี้ มีหวานนี้ยมันคือมีก็ได้มันมีหวานบ้างหอย่ย่นแอกแลกทาอันจนหอดเซาฝนว่าน้องมอหวเออน้องเอยมหอหลอะไรน่ะเพื่อเขคอมันก็แห้งพอยเอาหวนานาานั้นคอมาจะเอามาไีใช้แล้วเขผาผักมา ถึงงานนั้นพวเฮาเลยทีมงานเจ้าเขาเละฝากมาจักทีมงานตัวได้เขาผากมาฮะเขาฝากมาตีนกอกคนฝากมาดำไห้ากมานํำพบาลลำพบาลมาให้านำคูบ้านหน่อเป็นงานอะไรกิจกรรมดูอะไรเลยฝากมาให้โน่อิดอะไเช่ากันเเช้าเช่้าเขาว่าเช่า ว่ายาวดเนาะะเนาวก็ยังแบบบ่บ่หันบ่มั่งอยู่จากนอนว่าบ่ได้นอนเหมือนนี้ใช่ว่าบ่ได้นอนนอนนอนสลือสลาร์ฮ็ดคือคนนั่นน่ะคนหยังนแล้วก็จักเอาจักแม่นเฮือนเองจักแม่นเฮือนไฟวะเอ้าลงเฮือนลงกำเป็น้านอนเนี่ยเฮาเคยลงนะฮันเคยลงกำอยู่เฮาอครับ เคยลงอยู่ลงอดอเรื่องเจ้าของดย่ดาเรียกว่าเป็นบ้านนอนเป็นบ้านนอนนนนลงนักนนนนนนอนอยนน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 นอนานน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 กนนนนงนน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 อนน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 อยานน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 งนนยนงนนนนอนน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 ้นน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 ้นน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 นบนนนนอ มื้อนี้บ่นไว้แล้วบ่เป็นจังได๋คือว่าบ่พอหรือว่าจะไปให้เอื้อยให้อ้ายบ่ให้ลูกให้านบ่ันได้มาบานโดโดได้พี่น้องเลยพ่บ่กลับไปแบ่งเพ่จะโตแล้วเมื่อนะก็ไปเฮ็ดเอื้อยเจ้าเสื้อผ้านแพ้บ่มีใส่เอ้ายอเมืให้านก็บ่มีให้อ้ายมือบ ไอเมื่อจะโตม่เอะทำให้เขาไปช่จักผู้หายหาเอ็ดอนนะคะาเอ็ดอนห่าโตอือนี่เด็องผู้ใหญ่รอนโดยหองผู้ใหญ่ก็มีของผู้น้อยก็มีวมาวสวนมากะนผมเห็นเนาะที่เป็นฝามากกันมีแต่ของผู้ใหญ่อืมบมมีเด็กน้อยด้ยมมีเด็กน้อยไม่มีเด็กผู้ใหญ่กต่คือน้าเงินบนเพชรนี่ย็บมมีชานอืมเจ้าถอยะ้องผู้ใหญ่ก็ตองไอ้อันนี้ก็ bà dù như là loại. cao chai mừng vào bọc anh. Mở lại. A sip unboxu yah hai in yên. Ya, un móc nắng. Tu hai tai? Mười lăm. chưa bao. Nay, nó. Mm. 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 ยาเต้าเสื่อยาเบงน้อยไอ้ลูกก็สบายแม่ก็เป็นชื้ึๆอ้ามับนาเบงขึ้นเบงขึ้นน้องลอยเออมานี้ได้ลงเพือนแล้วบ่นั่งลอยนะได้ลงเฮือนแล้วไปเรื่อนี่จะไปทางไหนไปลงพูนอยู่ตลาดอาบแล้วก่น้ำมาเนี้นะวอนนี้ก็อาบ